ครั้งหนึ่งเราเคยคิดว่าเราจะทำอะไรดีนะ เราอยากเกษียณก่อนเวลา เพราะยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องเกษียณเวลาออกมา เราจะทำอะไรดีนะให้เป็นอาชีพของตัวเราเอง เราก็ลอง ลองหลายๆอย่าง เริ่มแรกของเราก็เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาดุกกับ กับกบ ผลที่ออกมาคือปลาดุกโตไวมาก แต่กินอาหารเยอะมาก แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าตลาดปลาดุกเราต้องไปขายที่ไหน แต่ณตอนนี้คือเราเริ่มเข้าใจกลไกการตลาดแล้ว ถ้าเราสามารถแปรรูปเองได้ จบได้ที่ตัวเรา ทุกอย่างมันก็อยู่ที่เรา ตั้งราคาเองได้ มันคือ mindset ของเรานี่แหละค่ะ เราลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเรา mindset ของเรา ถ้าเราโอเคกับสิ่งที่เราทำ เราก็จะคิดวางแผนได้ทุกอย่างเลย และตอนนี้เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ว่า ถ้าเราเริ่มเลี้ยงกบได้เยอะขนาดนี้แล้ว เราจะทำกลไกการตลาดของเราเป็นแบบใด สำหรับยอดออเดอร์ที่สั่งจองมาขอบพระคุณนะคะ สิ้นเดือนจะเริ่มทำด้วยจ้า นี่คือแบรนด์แพ็กเกจรุ่งเรืองหมูกรอบกับกบด้วยค่ะ ดูครับ ดูความโหด ดูความโหด ดูความโหดครับ เราก็ต้องกัด เราก็ต้องจัดการเขาไปเลย น้องก็จะเก่งหมดเลยเนี่ย นี่คือที่เราใส่น้ำเยอะๆเพราะแบบนี้นะคะ เวลาเขากัดเนี่ยเขาจะกระชากกระชากกระชากจนอีกตัวนึงเกร็งบางทีก็ช็อกตายเหมือนกันนะ นี่ค่ะ แล้วก็เลี้ยงให้น้ำเยอะๆแบบนี้เลย ถึงแม้จะหน้าหนาวแต่เขาก็ทนได้นะคะ ส่วนอันนี้เราถ่ายน้ำแล้ว เราจะทำเป็นแบรนด์แพ็คนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยสี่สิบ ท่านใดสนใจสั่งไว้ได้นะคะ เราจะไซส์ประมาณ สี่ห้า ตัวโลด้วยค่ะ สี่ห้า ตัวโล สิ้นเดือนนี้เด้อ ท่านใดสนใจก็สั่งจองไว้ล่วงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ